Let's kill this love.
สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับคันนี้ก็ลูกค้ายกมาจากจังหวัดระยองนะครับบอกว่าจังหวัดระยองไปมาหลายร้านแล้วเจ็บมาเยอะแล้วรถก็ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะครับก็ยกมาให้ผมตรวจเช็คนะครับ ผมก็ทำการนัดนะครับลูกค้าก็คนละครึ่งทางนะครับอยู่ที่นัดกันที่สำโรงนะครับก็เป็นคอนโดของน้องของลูกค้านะครับก็ทำการไล่ตรวจเช็คในเบื้องต้นนะครับวันแรกนะครับก็ตรวจเช็คเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่ากล่องเปลี่ยนแล้วรีโมทเปลี่ยนแล้วชุดไฟมัดไฟอะไรเปลี่ยนแล้วเราก็ไล่สาเหตุครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าเราก็มั่นใจในส่วนที่ว่าลูกค้าบอกทำมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่พอมาเช็คนะครับ ระบบไฟแบบในคลิปเลยครับไฟไม่มาคอยหัวเทียนนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงนะครับ จะมีการแกว่งนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องตรวจเช็คจากคลิปต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็มาต่อคันนี้นะครับตอนนี้ผมทำการรื้อแล้วนะครับผมสงสัยว่าในเครื่องมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ชุดเสื้อลูกครับอ่าเรามาดูฝั่งนี้นะครับลูกค้าซื้อรถมือสองมานะครับดูสภาพนะครับ อ่า นี่ครับสภาพ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราทำการรื้อนะครับ พอรื้อมาก็อย่างที่เห็นตามรูปนะครับลูก ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเสื้อสูบก็มีรอยนะครับตาม รูปเลยนะครับซึ่งลูกค้า ไม่ได้แจ้งให้ทำในส่วนนี้นะครับ ก็ให้ทำให้เครื่องติดนะครับสภาพข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าบอกในตามภาษาช่างคือยับยับเลยครับ เครื่องภายในนี่เน่ามากนะครับ แล้วก็ประกงประเก็นอะไรก็ไม่รู้ครับไม่ได้ ของแท้นะครับ เราก็ทำการรื้อออกเครื่องออกมานะครับแล้วทำการเอาข้อเหวี่ยงนะครับที่แกนคดนะครับไปซ่อมแกนข้อเหวี่ยงให้มันตรงนะครับเพื่อที่จะตั้งศูนย์มาร์กจานไฟได้นะครับแล้วส่วนอะไหล่ที่เป็นเครื่องของลูกค้าเราก็ใช้ชิ้นส่วนเดิมประกอบกลับไปนะครับเท่ากับว่าเราแค่ซ่อมแค่แกนข้อเหวี่ยงนะครับนอกนั้นภายในของลูกค้าเดิมนะครับถ้าเครื่องมีปัญหาก็แสดงว่าเป็นภายในเครื่องที่มากับรถลูกค้านะครับเราซ่อมเฉพาะจุดนะครับแล้วก็ไม่ได้แก้ไขหรือดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เสื้อลูกอะไรก็เป็นของลูกค้านะครับแล้วเราก็มาต่อแก้เรื่องระบบไฟต่อนะครับแล้วก็ ส่วนตัวเครื่องก็คือ ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเครื่องดีหรือไม่ดีนะครับนี้เราไม่ได้รับประกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ก็มาจบตรงนี้เราก็มาต่อเรื่องระบบไฟนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็คันนี้ครับเราจะมาให้ดูสายไฟก่อนเบื้องต้นนะครับ ก็มีการตัดต่อมาหลายจุดนะครับ หลายจุดมากนะครับ นี่ครับก็มี สายขาดหลายจุดครับ แล้วก็ นี่ครับตัดต่อมาครับ แล้วก็ สายขาดนะครับ นี่ครับ หัว นะครับ นะครับ รอยตัดรอยต่อเต็มเลยครับ รอยขาดนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ น่าจะเคยโดนแกะมานะครับเนี่ยมี เอาคอเทปแปะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีเอาตะกั่วมาแต้มหัวด้วยครับ มีหลายจุดมากครับคันนี้เกี่ยวกับ ระบบสายไฟนะครับ ต้องมานั่งไล่แก้นะครับ ทีละจุดก่อนนะครับ เพื่อหาสาเหตุนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ระบบไฟมีปัญหา เจอมาทุกรูปแบบแล้วครับ ก็ ถ้าไม่เชื่อลองย้อนดูผลงาน สี่ปีที่แล้วได้ครับ รื้อมาทั้งคันแล้วครับ แต่ว่าจะใช้เวลาครับ เพราะว่าสายไฟ มันอยู่ในนี้ครับ ในมัดข้าวต้มของมันนี่ ไล่เข้ามายันโครงคอยขึ้นมา ผ่านฟิว ผ่านรีเลย์แล้วคันนี้ก็ ไฟ ใช้ สามสิบ แอมป์มาหมดเลยนะครับ นะครับ ซึ่งฝั่งนี้เขาจะมีบอกนะครับว่า ควรใช้กี่แอมป์นะครับ เพราะว่าถ้าเวลามันช็อตแล้วมันไม่ตัดนะครับ พอมันไม่ พอมันไม่ตัดนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนนะครับ มันก็จะย้อนกลับ ต้นเหตุนะครับ ทำให้ต้นเหตุไหม้หรือสายบางจุดไหม้นะครับ ปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฟิวส์มันมีแอมป์บอกครับ ว่าควรใช้เท่าไหร่นะครับ เกินได้นิดหน่อยครับ อย่าเกินเยอะครับ สามสิบ แอมป์นี่คือ ถ้า ของเดิมมันแค่ เจ็ดจุดห้า สามสิบ แอมป์กว่ามันจะตัด แล้วคิดดูครับ สายมันเส้นเล็ก บางจุดเขา แอมป์มันน้อยครับ ใช้เส้นเล็ก แล้วลายไหม้ทั้งคันแน่นอนครับ ผมมีประสบการณ์มาหลายคันแล้วนะครับ ที่ลูกค้า สายไหม้นะครับ ก็ต้องมานั่งแก้ ไม่มีงบเปลี่ยนมั่ง ไม่มีอะไรมั่ง หลายอย่างครับ ปัญหาชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็บางคนนะครับ เบิกศูนย์ มีแน่ครับ หกเจ็ดพันมีแน่ แต่ว่ามาแก้มันถูกกว่าก็จริงครับ แต่ว่ามันใช้เวลาครับ เพราะถ้าสายไหม้เส้นหนึ่งครับ เราก็ต้องมาหาครับ ว่าเส้นไหนไหม้ แล้วมันอยู่ในมัดข้าวต้ม เราต้องแกะทุกเส้นครับ เพื่อหาแล้วเดินใหม่ กว่าจะครบนะครับ บางทีไหม้สิบเส้นเงี้ย แล้วดูดิ สิบเส้นแล้วนี่แม่งเป็น ยี่สิบสามสิบเส้นในมัดนี้ แล้วมันวิ่ง ขึ้นข้างบนด้วย วิ่งขึ้นข้างล่างด้วย หลายจุดหลายปัญหานะครับ ก็ฝากด้วยครับ ก็สนใจทำรถหรือไล่ระบบไฟ หรือจะแก้อะไรทักมาปรึกษาก่อนครับ ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่งขอบคุณครับ Aerox นะครับ ผมโพสต์งานทุกคลิปนะครับ ว่ารถคันแต่ละคันที่เข้ามามีปัญหาอะไรนะครับ อ่า ผมจะให้ดูครับ คันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ โค้ดสิบสองนะครับ แล้วก็เครื่องมีปัญหานะครับ แล้วก็ไฟไม่มาคอยนะครับ ตอนนี้ผมไล่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่า ว่าไฟมาไหม อ่า ไฟมานะครับ นี่ ไฟมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากคุณ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจครับ อันนี้ก็เป็น Aerox สีแดงนะครับ ผมไม่เคยถ่ายป้ายทะเบียนให้เห็นนะครับ นอกจากว่ารถที่เสร็จแล้วนะครับ หรือรถที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะถ่ายลง YouTube ทุกครั้งนะครับ คันที่มาซ่อมกับผมก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับช่างมือใหม่และพี่พี่ เพื่อนๆที่อยากทำรถนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ ว่ารถแต่ละคันเป็นปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรแก้อย่างไร ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับ Aerox นะครับ ตอนนี้นะครับ ใช้รีโมทเก่าของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู อันนี้กล่องผมนะครับ กล่อง กล่องนี้นะ เป็นของผมนะครับ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนเป็นของผมนะครับ อ่า เปิดกุญแจนะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ แต่ สตาร์ทไม่ติดนะครับ หารีโมทไม่เจอนะครับ หาสัญญาณไม่เจอ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของผมครับ อ่า ขอรีโมทผมหน่อย อ่า อันนี้ของเขานะ อันนี้รีโมทผมนะครับ
อันนี้ลูกค้า
ใช่ ของลูกค้า อันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยว อ่า สตาร์ทติดนะครับ นี่ครับ รีโมทผม กล่องผม แล้วก็กล่องนู้นของผม แล้วก็ชุดกุญแจนี้ของผมนะครับ ชุดกุญแจนี้เบิก เบิกของผมมาใส่นะครับ อ่า พอของเขานะครับ ก็จะมีที่เสียนะครับ เอากล่องหลักมา อ่า ของเขาครับมีชุดนี้นะครับ กล่องเขาเคยโดนซ่อมมานะครับ นี่ครับ มีรอยโดนซ่อมมานะครับ ที่เขาบอกว่าเขาซื้อมือสอง ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้เสียนะครับ กดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดรีโมทนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้สามารถส่งงานได้ สตาร์ทติด ขี่ได้ แล้วก็มัดไฟของเขานะครับ ก็แกะออกถอดเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้น
ข้อเหวี่ยงใช่ปะ
ปิดคลิปแล้วนะ
ข้อเหวี่ยงด้วยไม่เหรอของมัน
เราก็มาอยู่กับ Aerox คันนี้นะครับ โดนมายับทั้งคันนะครับ ก็นี่ครับ อ่า รถก็ เก้าหมื่นกว่าโลนะครับ ลูกค้าบอกว่าเป็นมือสองนะครับ ก็ สตาร์ทติดขี่ได้นะครับ ตอนนี้ ก็ท่อลูกค้า มาแบบนี้ครับ เป็นท่อ สร้างนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ สามารถส่งงานได้ครับ รีโมทใช้ได้ปกติแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับ
อันนี้เราก็จบหน้าที่ของเรานะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทติดนะครับ ก็คือตามที่ตกลงไว้ครับ ส่วนเครื่องนะครับ เราไม่ได้รับประกันนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้ซ่อมเครื่องที่เรานะครับ เป็นซ่อมแค่บางจุดนะครับ เพื่อให้ระบบไฟทำงานปกตินะครับ เราหลักๆเลยหรือคือแก้ระบบไฟนะครับ ส่วนเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมของลูกค้านะครับ แก้แค่ตรงบางจุดเท่านั้น แล้วก็ใส่ของเดิมของลูกค้า หากต้องการให้เครื่องติดขี่ smooth ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามีชุดโปรโมชั่นนะครับ อันนี้เราถึงรับประกันนะครับ ก็ส่งงานครับตามนี้นะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ